สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะ ช่วงยามบ่ายๆเย็นๆนะคะ ประมาณ3โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แม่ค้าจะลงประมาณใกล้ๆ5โมงนะคะ เวลาประมาณนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทั้งลูกค้าเก่านะคะ และลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่งกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากสนใจองค์ไหนนะคะ ดูแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ค่อยปิดกันนะคะ แม่ค้าอาจจะมีตอบช้าบ้างอะไรบ้างต้องขอประทานอภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดแม่ค้าเห็น เป็นข้อความหรือทักไลน์มา เดี๋ยวแม่ค้าตอบกลับแน่นอนนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 190 แล้วนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเหมือนเดิมนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ ก็จะเป็น เหรียญ เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะคะ เป็นเหรียญ หูเชื่อมนะคะ ขอบกระบอกนะคะ แบบนี้นะคะ หูเชื่อมแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ วัดเขาบางทรายนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่2นะคะ นี้จะเป็นสมเด็จเป็นพิมพ์ JD นะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ เก่าๆนะคะ ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ ขอบกระบอกเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ เป็นทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ หูเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ปี2465นะคะ เหรียญนี้นะคะ2465นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรกนะคะ ปี65นะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ อายุ78ปีนะคะพ.ศ. 2479นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ หูเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ ปี2479นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หูเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้นะคะ สนใจถ้าเข้ามาปิดกันได้นะคะ400ส่งให้ฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่5นะคะนี่จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารนะคะ เล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ทั่วองค์เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าชอบนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่6นะคะนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นกระไหล่ท้องนะคะเหรียญนี้นะคะ วัดหนองโพนะคะ2482นะคะเหรียญนี้นะคะ เป็น เหรียญหูเชื่อมนะคะขอบกระบอกแบบนี้นะคะ ดูนะคะหูเชื่อมแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะปี2482นะคะเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ400ส่งให้ฟรีนะคะสนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่7นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ ครูบาศรีวิชัยนะคะเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะหูเชื่อมเหมือนกันนะคะรุ่นนี้นะคะ ปี2482นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมียันแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะหูเชื่อมขอบกระบอกนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ2482นะคะท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ องค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะแอดไลน์เข้ามานะคะขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการต่อมานี้นะคะจะเป็นรายการที่8นะคะจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะให้ดูเนื้อด้านหน้านะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆนะคะ ดูนะคะเนื้อด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะท่านใดสนใจนะคะ เนื้อสวยๆพิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่9นะคะองค์นี้นะคะจะเป็น พระกิ่งนะคะ ให้ดูนะคะเป็นพระกิ่งวังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะดูนะคะ เนื้อนะคะสวยๆนะคะ ก้นนะคะก็จะตอกวางหน้าแบบนี้นะคะ มีเสียงนะคะเสียงดังฟังชัดเลยนะคะเขย่านะคะ ดูนะคะสวยๆนะคะ พระกิ่งวางหน้านะคะรายการที่9นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่10นะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะปี2466นะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกเหมือนกันนะคะดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญนะคะหลวงปู่สุขนะคะปี2466นะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้นะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่11นะคะนี้จะเป็นสมเด็จ เกศชัยโยนะคะจะเป็นพิมพ์4ชั้นนะคะองค์นี้นะคะ เนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะดูนะคะ ดูนะคะเนื้อนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะเป็นพิมพ์4ชั้นนะคะองค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะคะขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่12นะคะนี้จะเป็นปิดตานะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะดูนะคะ ดูนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ สวยๆนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่13นะคะองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ ท่านเจ้านอนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะสวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะดูนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ สวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ ปี13นะคะ2513นะคะด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ เหรียญเจ้า พระคุณนอนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะปี13นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่14นะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะให้ดูนะคะเนื้อนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเป็นคราบๆนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะเนื้อ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะเนื้อองค์นี้นะคะ ดูนะคะจะมีคราบนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะท่านใดสนใจนะคะสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่14นะคะถ้าชอบนะคะเนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่15นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ รุ่นปิตุภูมินะคะ อันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะว่าปีอะไรนะคะเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เมตตาสร้างโบสถ์นะคะวัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบปีนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดทราบนะคะหรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่16นะคะอันนี้จะเป็น ชินราชนะคะอินโดจีนนะคะ ให้ดูนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะเป็นหล่อโบราณนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะดูนะคะ แล้วก็จะมีปิดทองนะคะด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ ปี2485นะคะ2485นะคะ ชินราชอินโดจีนนะคะหล่อโบราณนะคะ เก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ปี2485นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่17นะคะ17จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะคะให้หนูเนื้อด้านหน้านะคะชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีคราบนะคะแบบนี้นะคะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่17นะคะ เนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการที่18นะคะองค์นี้นะคะ18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ ปี04นะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะปี04นะคะปี04นะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะลองพิมพ์นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่19นะคะอันนี้จะเป็น เหรียญปกนะคะเป็นด้านหน้าจะเป็นปกแบบนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อลานะคะ ดูนะคะเก่าๆเลยนะคะ เป็นเหรียญ รุ่นแรกนะคะวัดโพสีนะคะ2468นะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลานะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นปกแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ400ส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะสนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่20นะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ JD นะคะให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ สมเด็จพิมพ์ JD นะคะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่21นะคะองค์นี้นะคะจะเป็น พระมเหสวนนะคะองค์นี้นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อชินนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะเป็นสองหน้าแบบนี้นะคะพลิกมาก็จะมีอีกหน้าหนึ่งแบบนี้นะคะ ดูนะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะองค์นี้นะคะดูนะคะ เก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เก่าเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 22 นะคะ นี่จะเป็นล็อกเก็ต ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี 22 นะคะ ดูนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ดูนะคะ 400 นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 23 นะคะ นี่จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แตกลายงานนะคะ หน่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ องค์นี้ ดูนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารนะคะ แดงๆเขียวๆนะคะ แบบนี้นะคะ กระจายทั่วองค์แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เห็นอยู่นะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ สวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 24 นะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหลังยันสี่แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ แล้วก็จะมีจานนะคะ แบบนี้นะคะ น่าจะเห็นอยู่นะคะ เก่าๆกันเลยนะคะ นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รุ่นแรกนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันสีนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ องค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนยังไงนะคะ ก็ค่อยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ